อึบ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 อือฮือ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  ฮึบ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวยายแก๊กมา
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเทียนหอมมาเร็ว คานมาเร็วค่ะ
จ้า ว่าไงลูก ว่าไงคะ
เทียนหอมสู้สู้เทียนหอมสู้สู้เทียนหอมสู้สู้คานมาเร็วคนเก่งโอ้ยฟันดอกไม้ก็ขึ้น เงียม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 
ถอดเพิดเลยไหมฟ้าเสร็จจัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวปีเป็น
เดี๋ยวก่อน
เงียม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 
ได้
เทียนหอมมาเร็วกระดึบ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 
เอาออกให้ค่ะไปให้เขามา
กระดึบกระดึบกระดึบโอ้ มาแล้วมาแล้วอึบอึบพลังกำปั้นพลังกำปั้นฮึบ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  ฮึบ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 อือหือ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 พลังกำปั้นโอ้โห มานี่แล้วโอ้ย
เงยหน้าขึ้นมาลูกมันอยู่ข้างหน้าหนูแล้วเออ
ฮึบนาน
เดี๋ยวเอาอีก
อื
จ้า
ม
ว่าไงคะ พี่ชาย เออว่าไง